สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พ้อกับเจ๊แดง พบพ้อกับเจ๊แดง หวยแม่สาวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่ง เห็นหน้าเห็นตากันแน่จังสิคุยรู้เรื่องเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ แอดไลน์ก็093-929-8978 เบอร์เจ๊แดงเนาะค่ะ รับเอง แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งแอดมิน 092-889-2568 โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ เนาะ ฝากติดตาม แม่สาวงวดก่อนดับอยู่ค่ะ ดับอยู่แทบทุกงวดละ ดับบนดับล่างไปกลับเนาะค่ะเนาะ ดับ 10 ตัวบน 10 ตัวล่าง คนถามถึงดับอยู่ทุกงวดค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ดับอยู่นะคะ ลงทุนหน่อย งวดนี้ก็มา 0770 น่ะ ดังอยู่เนาะ ของจะเขาบ่ใครมีคนให้อะมีแม่ชีวันให้ แต่ว่ามันเพิ่นดับล่างออกบนได้ค่ะคนว่าดับตัวนั่นตัวนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ดับตัวนั่นตัวนี้ มาตัวนั่นตัวนี้บ่มาตัวนั่นตัวนี้ สรุปแล้วเซียนใดก็ว่าเขาติไปเข้าที่เลขโชคลาภดวงวาสนา เลขลงส่งเจ้าไปจั่งซั้นเนาะ เลขฝันไปจั่งซั้นเนาะงวดนี้เพิ่นกระดับ0550บนเด้อค่ะ น่าจะออกล่างได้เนาะค่ะเนาะ ตัวใดก็ไปเบิ่งนำกันนะ ผู้ใดสนใจเบี้ยแก้ก็ทักมาตอนนี้ยังมีอยู่ค่ะ ตอนนี้ยังพอได้อยู่เด้อ ถ้าอีกสักหน่อยมันจะอาจจะไม่มีแล้วนะคะเนาะตอนนี้พอได้อยู่พอมีอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปน่าจะเฮาน่าจะไปช่วงทำบุญเก้าวัดมาเนาะ ไปวัดพระธาตุหมื่นหิน ไปทำบุญเก้าวัดก่อนค่ะ อีก2-3มื้อนี่ละมื้อนี้วันที่10แล้วเนาะ เดี๋ยวประมาณวันที่13 14 15น่ะ น่าจะเป็น14 15เฮาก็จะไปทำบุญเก้าวัดเนาะก่อนเลขออกค่ะทำบุญเก้าวัดก่อนเลขออกแล้วก็จากนั้นก็สิไป หลังเลขออกแล้วเฮาไปวัดพระธาตุหมื่นหินกันเนาะค่ะ แล้วก็ไปหาของดีมาฝากมาต้อนมีหยังแหน่ไปเบิ่งว่าจะมีหยังแหน่ที่เอาออกมาได้หลังจากเบี้ยแก้กับกำไลแล้วเนาะพระธาตุหมื่นหิน ตรงลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยู่เนาะยังดูแลกันอยู่ แล้วก็ จากนั้นก็สิไปล่องกรุงเทพจัก 2-3 มื้อเนาะ ไปไหว้พระธาตุ ไปไหว้พระแก้วมรกต กับไปวัดอรุณค่ะ ไปวัดอรุณ ไปไหว้พระแก้วมรกตเนาะ สิเอาภาพสวยๆงามๆ วัดวาอาราม ไปปีละครั้งยังดี ขอบารมี วัดพระแก้วเนาะ อารามหลวงเนาะ เป็นอารามหลวง สมัยก่อนและสมัยนี้ วัดอรุณเนาะค่ะเนาะ ต้องไป ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง สิได้เอาภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขของแม่สาวกันค่ะบัดนี้ นี่คือดับงวดก่อนเอาอยู่เนาะค่ะ ดับงวดก่อนเอาอยู่ ล่างเพิ่นก็บ่เข้าเนาะ ไปเข้า 3ข้างบนนะ เข้า 0 เข้า 3 ก็ถือว่าไม่เข้า เลข 4 ตัวนี่เพิ่นก็เข้า 0 ตัวเดียวเนาะ ออกตัวใดฮะ 503 บ่ 503 เข้าแต่ 0ค่ะนะ บ่ถูก แต่เลขดับเอาอยู่ค่ะ มาเบิ่งจับคู่ มันก็งวดเข้างวดบ่เข้าเด้เนาะ ตัวนี้ก็เลขจะต้องมา 901 เพิ่นว่าติด 9 ติด 0 ติด 1 เพิ่นเน้น 59ค่ะ 59 85 68เนาะค่ะ ข้างล่างก็ 42 อันนี้เลขฝันเพิ่น งวดก่อนเพิ่นก็ถืกเลขฝัน 503เนาะค่ะ เพิ่นถูก 503กัน สามตัวเลยนะคะ แล้วก็งวดนี้เพิ่นฝันได้ 442 ตรงกับเลขสูตรเพิ่น 422นะคะ 442 224 422 กลับกันนี่แหละค่ะ 244 นี่แหละ ซึ่งก็ตรงกับเลขสูตรเพิ่นนะคะ ค่ะ 5115นะคะ อันนี้คือเลขดับค่ะ จับตาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เลขดับ 4114 ดับบนค่ะ 9669 ดับละบนค่ะ 7887 ดับบนค่ะ 2332 ดับบนค่ะ เอ้า เจ๊แดงยังว่าสิซื้อ 23 บ่ เลขปู่อันนั้นแหม ปู่ 578 ออกฮานอยอยู่ตลอดเลย 23 กับ 32 มื้อก่อนนี่เนาะ เลขดับล่างค่ะ 8998 0770 ดับล่างก็ไม่มาเนาะ 98 มันออกไปแล้ว 89 เนาะ 7007 ตัวโด่งดังนี่ล่ะ 2552 3443 1661 ค่ะ แล้วก็ 41 นะคะ 41 75เพิ่นก็ดับบนค่ะ75เนาะ แถมมาดับบน41ก็แถมมาดับล่างอีกบัดนี้เอา41ดับทั้งบนทั้งล่างค่ะบัดนี้ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม ดับบนคือ41 14 05 50 96 69 78 87 32 23แล้วก็75คือดับบนค่ะ ดับล่างคือ8998 0770 2552 3443 1661 41ค่ะ นะ ข้างบนตัวเด่นเพิ่นกะ59ฟัน59ตัวเดียวค่ะ59แต่อย่าลืม89เด้อ85เด้อค่ะเด้อ68บ่ เลขมา6บ่ ถ้าเลขจากนี้จากความคาดหมายมันก็สิมา6แล้วค่ะ8เจ๊แดงก็แม่นตัวแปรคักเนาะ42ค่ะล่างก็หาร1 5 2เลขสูตรนี่ก็เข้าบ่อยเพิ่นว่าน่ะนะเข้าบ่อยแต่มาลงคลิปยังบ่ทันออกยังบ่ออกตรงๆแล้วมีออกเที่ยเดียวเนาะ เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆค่ะแต่ก่อนมันคือออกดูแท้ละว่านั่นน่ะออก ดูแท้ออกตรงๆเลยเดี๋ยวนี้มันคือบ่เข้าคือเจ๊แดงว่าซั่นเด้ เอามาหาเจ๊แดงมันสิจอดเขาเจ้าว่าเนาะ เอาจอดบ่จอดวันที่16ลูกกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็ขอจบคลิปเนาะค่ะ สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะครีมก็แถมรองพื้นอยู่นะคะแล้วก็ยาแคลเซียมยาสายตาทักเข้ามาได้ค่ะสบู่ทักเข้ามาได้เบี้ยแก้ ปู ศิลาก็ยังอยู่ค่ะ เบี้ยแก้ลักษณะหินนะคะนะ ลักษณะเบี้ยแก้ มี ได้พันนะคะ ถักทอด้วยได้ ค่ะ ดูมีมนต์ขลังนะคะแล้วก็ ตะกรุดค่ะ ตะกรุดอยู่ด้านนี้นะคะมัดใจเนาะมีหูแหวนข้อก็ได้ค่ะใส่ในกระเป๋าเด้อค่ะเบี้ยแก้แก้คุณไสยแก้จนนะคะปูบอกว่ารุ่นแก้จนเนาะ ป้องกันได้สารพัดภัยอันตราย โชคลาภเงินทองเข้ามาค่ะ อยู่ดีมีสุขโชคลาภแล้วก็แก้คุณไสยด้วยนะคะ แล้วก็กำไล นี่ก็คือกำไลเนาะค่ะ กำไลโชคลาภ กำไลเงินทอง ของกำไลก็คือได้แต่กำไลค่ะได้กำไลทำอะไรลงไปก็ได้กำไลล้วนๆค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นแขนเนี่ยอย่าปล่อยให้ว่างเปล่าต้องคล้อง ถือเคล็ดถือดวงให้มันได้กำไลเนาะค่ะเงินทองสิบ่ได้ขาดมือทำอีหยังสิได้แต่กำไล เงินงอกงอกง้อยเงยขึ้นมาเนาะค่ะ เชื่อว่าจังสั่นต้องใส่กำไลแขนไว้ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ เบี้ยแก้นะคะเป็นพุทธคุณค่ะสวดคาถาของปูเนี่ยเนาะ นะมะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาลาหูสุริยังจันทังปมุจจะสุนะคะว่าสามจบหรือเก้าจบแล้วก็ขอนอบน้อม ท่านผู้หลุดพ้นทั้งหลายก็มีต่อด้วยนะคะเนาะคาถา อยู่ในนี้ก็ขอให้สวดทุกวันนะคะ เจ้แดงเอาขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ